เอาคม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jaranin คนบ้านๆอยู่กับผมคมละทวย Jaranin มือนี่นะครับเกิดอาการเขาเอิ้นว่า ได้ยายะยาหยามบ่ได้ยาหลาบครับมื้อวานนี่ว่าบ่สะใจปานใดว่าซั่นว่ามื้อนี้มาเอาใหม่
อ่า
เกิดอาการแล้วก็มามี เอฟ ซี ติดตามมาด้วยนะครับมื้อนี้อาจจะเป็นจังได กับบรรยากาศครึมๆนั่นนี่จะสิหนีฝนทันบ่ครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงนะครับเด้อไปตามลุ้นๆกันเบิ่งเป็นแนวใดหน่อยเนาะ
อ่าฮะ อ่า
ไป ตามไปเลยครับ
อ้าว
เบิ่งแต่ว่าผมมาทำทางมันคือสีมานนี่ไอ้นี่ผมผมพออยู่เด้นี่ นี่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 
แม่นบ่โอ้โต
นี่นี่
อีหยังบัด
นี่นี่เห็ดกอนี่มาถึงก็เจอเลยนี่เห็ดกอแดงนั่นนั่นนั่น it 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 and the and the small chicken
อ่า เชิญทีมงาน
อืม it's small chicken termite
ฝน ฝนมาเอาเห็ดอันเนี่ย
นี่นี่นี่เห็นไหม
เห็ดเห็ด
นี่ small chicken termite
โอ้ยจักสีกันนั่นน่ะเนาะ โอ้ยจักสีกันเล่นเนาะพี่น้องเอ้ย ยังก่อเอาไหมเอาไหมดู
It's small chicken termite. Mm.
ชัวร์
Oh, sure, I'm sure. Small chicken termite.
เห็ด
Mushroom.
ภาษา
Small chicken termite.
ภาษาไทย
เห็ดปัวไก่น้อย
เอาไหม
ติดให้ให้ปลูกไก่น้อย เก็บไปให้โอปอแม่
มามาไงมา
ให้ปลูกไก่น้อยเก็บไหม
เฮ็ดหยังใส่นี่ เฮ็ดปวกบ่
แมน
ฮะ
บ่แมน
แม่นอยู่บ่ว่าว่าเฮ็ดเผิงนี่
บ่แมน
ฮะ
บ่แมนบ่แมน มันมีหมูมันบ่
ฮะ
มันมีหมูมันบ่
อันนี้เฮ็ดเผิงหยังก่อนจำบ่ได้
อันนี้บ่อันนี้ก็เฮ็ดผึ้งสาดคือกัน
โอ้นี่ ให้ความกินอยู่เด้เนาะ
กิน
นี่เด้ ดอกสวยงามเลย อ้าวสะสมแต้มไปเรื่อย
ไปปล่อยกันหามันได้พวกแกง
หลายกว่าอัน
It is very old.
อันนี้เขาเรียกว่าเฮ็ดหยังก็
ทานเลือด
ทาเลือดหานแสดงว่ามันต้องมีหมู่มัน
มันแสดงว่าคันตัวนี้มันเฒ่าบ้านนี่แหละต้องมีคนเอาไปเบิดแล้ว
แม่นบ่
อืม
บ่ดอกขาวอันนี้
บ่เดินมาเบิ่งซื่อ
อันนี้เพิ่งอีหยังอันนี้
ปกติมันมีหมู่เด้แต่ว่าปัญหามันเป็นข้อสอบว่าเขาจะเอาไป
เห็นบ่สามพุ่น สี่พุ่นต้องไปย่างกายเฮ็ด
ข้าจะนำดากเนาะ
แต่บอกแล้วมันแถวนั้นมันสิมีมันสิมีหมู่ สิมีหมู่
ไปตามหมู่อยู่ชั่วหมู่เด็กกระโดดกระเดือ
เอาเบิดอยู่นี่ค่ะ
เต็มกระตาคักๆ <laughs> หันเพิ่นได้เอาเฮ็ดอันนี้
เอาไปหนึ่งนะแซ่บอยู่เฮ็ดอันนี้
เออเออเฮาว่าแซ่บอยู่เด้วะ
เจียวเปรี้ยวๆนะ
ยายรวมแล้วบ่เหลือดอก
ตะปู
อืม
ค่อยไปเลือกทีหลังสิ พอเมื่อแล้วค่อยว่ากัน
บ่ย้านมันไปกองกัน
อันนี้เวลาเข้ามาเซเว่นเช้าๆคุณ
โอ้ดอกงามอยู่ อันนี้เด้ๆอันนี้
อืมดอกไม้
เฮ็ดปีศาจนี่เพิ่นก็ได้อยู่นี่ เบิ่งดูเจียนเฮ็ด
โมเมนของใครค่ะ
แม่นบ่
หรือว่ามันก็มีอย่างเดียวค่ะ
บ่แม่นดอก
อันบ่มั่นใจอย่าเอาเด้
<laughs> สีปานแบบ ปานเอา เอาสีมาแต้มเอาน่ะ กินบ่ได้บ่ ฮะ โอ้ยพุ่นน่ะ อืม
มันที่เบื่อ
โอ้เอาแต่เห็ดถ่านเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดถ่านอย่างเดียว เออ เต็มกระตาพี่น้อง เต็มกระตา <laughs> ผู้ใดลง <laughs> ผู้ใดลงทีบมา คนหลงทีบมา
โอ้พระเจ้าดูเหมือนว่าผมจะหลงทางนะ โอ้ยพ่อเขาเจ้าบ่ได้แล้วมันหึมแล้ว จิตจิตอาหึม มาได้มาได้ บ่ บ่ธรรมดาดี
เอาหมดแล้ว
เออก็ยังว่า เป็นไปได้จังได๋ยังเฮาลงจอดรถนี่ยังว่าสี่ ห้า หกแปดตา
อืม
ไม่ผู้เห็น หลังจากที่มากๆแล้ว หลังจากที่ผมก็บ่ผิดหวังปานใดครับเนื่องจากว่า เอฟ ซี ขอมานำนะครับเนาะพาเพิ่นมาครับอันนี้ของผมเองนี่นี่อ่ะดูดู นี่ นี่ก็คือ เอฟ ซี นี่พาเพิ่นมานี่นี่ ช่วยกันหานะครับเนี่ยเพื่อ
อันนี้ของใครวะ
อันนี้ของ Jaranin ครับ
<laughs>
โอ้ยจะเป็นเอาเถาคือเจ้าของเนาะ อันนี้มาที่หลังครับมาบ่ายสามโมงครับนี่
เออ
ในสำนีนะครับ เอฟ ซี ไม่กล้าออกกล้องครับอย่ากายอันนี้ของคมละถ้วยเองครับ
เอาอันนี้ นี่คือเห็ดหยัง
อีอีแต่เห็ดพึ่งตะเขิงครับนี่รสชาติดีมากกรึบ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 
เออ
นี่
มื้อนี้มื้อนี้ได้เห็ดละโงกอยู่บ่นี่
มีนี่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 
โอ้นี่นี่ให้โชว์ให้ท่านผู้ชม
นี่นี่
ว่าช่วงมื้อนี้พอดีช่วงเช้ามันฝนตกเนาะ
ฮะ เออช่วงถ้าฝนตกบัดนี้มัน
ถ้าถ้าไก่ออกเวรนำ
ออกงานฮอนตะเมื่อยๆครับก็เลยว่า เพิ่นว่าอยากกินแกงเห็ดว่าซั่น
เออ
ก็เลยอาสามาพาเพิ่นพามานะครับ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ก็เลย ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ